เผยภาพ OPPO Reno13 สีชมพู วางคู่กับ iPhone 16 ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า OPPO Reno13 Series เตรียมที่จะเปิดตัวทางการปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ โดยมีข้อมูลสเปคและกล้องเผยมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องจริงของ OPPO Reno13 เผยออกมาครับ แต่ก็ไม่ได้มีแค่รุ่นเดียว เพราะหลุดออกมาเทียบกับ iPhone 16 เลยครับ โดยในภาพเราจะยังไม่ได้เห็นตัวเครื่องแบบครบถ้วน มีเพียงบางมุมที่เทียบกับ iPhone 16 เท่านั้น แต่ก็พอจะเห็นจุดที่ทำให้เหนือกว่า ทั้งขอบหน้าจอที่บางกว่าอย่างชัดเจน มีรูกล้องหน้าที่เล็กกว่าด้วยครับ นอกจากนี้เรายังได้เห็นด้านข้างที่โชว์ความบาง รวมถึงด้านหลังกับสีทองโทน rose gold เทียบกับสีชมพูเข้มๆของ iPhone 16 ครับ ส่วนดีไซน์กล้องก็มีภาพหลุดในสีฟ้า เราจะเห็นกรอบเลนส์วงแหวนสีสันตามเครื่อง2วงเด่นๆ มีฐานกล้องเป็นกระจกยกนูนเล็กน้อยครับ